สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านก็ด้วยครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเล่น Minecraft ทุยไม่ใช่นะฮะ ก็คลิปนี้นะครับผมจะมาเอ่อ สมัครบันเทิงครับ สี่นะฮะหรือคือสมัครบันเทิงครับเอ่อรอบที่หกปะใช่อืมน่าจะใช่ละซึ่งวันนี้ผมก็ชื่อนิวนะฮะ ชื่อนิว เอ็น ซี ชื่อนิวใช่ แป๊บนึงประตูอย่าบังสิผมชื่อนิวนะฮะซึ่งผมก็อายุสิบเจ็ดแล้ว เย้ นะฮะซึ่งก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำตัวเองนะฮะบอกประวัติทุกอย่างนะฮะเพื่อเข้า BTC นะครับผม ซึ่งผมก็อายุเอ่อสิบเจ็ดใช่ป่ะเออก็เป็นนักเอาชีวิตรอดที่เอ่อไม่ค่อยจะมีชื่อเสียงแล้วก็ชอบย้ายแมป เล่นบ่อยๆนะฮะอืมชอบแบบเออเนี่ยเดี๋ยวซีรีส์นี้ยังไม่จบเดี๋ยวไปต่ออีกซีรีส์หนึ่งเออคือถ้าเป็นคนอื่นเขาจะแบบเล่นซีรีส์ซีรีส์ นี้ให้จบแล้วค่อยไปอีกซีรีส์หนึ่งแต่ผมไม่ใช่นะฮะก็นั่นแหละ ซึ่งสาเหตุที่ผมอยากเล่าเล่นเล่นเทิงคราฟเนี่ยผมก็ นั่นแหละคือแบบเหงาการเล่นคนเดียวดูเด อันนี้คือเล่นคนเดียวหมดนะยกเว้นไอ้ยกเว้นไอ้บ้านหลังหลังหลังที่อยู่ข้างหลังผมนะอันเนี้ยบ้านหลังเนี้ยผมไม่ได้สร้างนะฮะ ก็มีคนมาสร้างนะฮะใครอยากรู้อะไรก็ ตุ่มตัวไอนะฮะไม่มีหรอกก็ไปค้นหาดูนะฮะโอเค อุ้ยไอ้ไอ้หลังมันอัดตัวอะไรวะ ช่างมันนะก็เอ่อฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับก็ฝากให้พิจารณาด้วย ฝากเอ่อผมพิจารณาตัวผมด้วยนะครับผมโอเคบาย หยุด